เริ่มวันนี้เตรียมรับลมกระโชกแรงกรมอุตุเตือนมวลอากาศเย็นกำลังแรงรอบใหม่ถึงภาคอีสานค่ำวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ค่ะ ส่วนภาคใต้ประกาศเตือนฝนตกหนักและคลื่นลมแรง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ทั้งฝนทั้งหนาวยาวถึงต้นเดือนหน้าเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube ชาวบ้านตาดำๆและ Facebook ข่าวพยากรณ์อากาศและภัยพิบัติ คลิปนี้อัปเดตข่าวสภาพอากาศข้อมูลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สี่ มีนาคมค่ะ วันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้าง ที่ไหนหนาวที่ไหนร้อน อย่าลืมแจ้งข่าวไว้ที่คอมเมนต์ด้วยนะคะ ในวันนี้มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบนอยู่ค่ะ ในขณะที่ภาคเหนือมีลมฝ่ายตะวันตกในระดับบนพัดผ่าน จึงทำให้ภาคเหนือมีอากาศหนาวเย็นมากที่สุด ส่วนภาคอื่นๆมีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะ แต่ในช่วงบ่ายก็มีอุณหภูมิสูงขึ้นและมี